ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระบ้านนะครับ มีรุ่นแบบไหนบ้างนะครับ ที่ได้มานะครับไว้ในวันนี้นะครับ ครับ วันนี้ผมได้ไปดูพระนะครับ จากทางอีสานเรานะครับ คนอีสานเรานะครับ ขึ้นมาเขามาให้ดูนะครับ อยู่6บ้านนะครับ อยู่6บ้านนะครับ6บ้านนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งผมได้เหรียญนี้มานะครับ หลังที่หนึ่งผมก็ได้องค์นี้มานะครับ หลังที่หนึ่งก็ได้องค์นี้มานะครับ ระบังก็มาก็ได้ มีได้ทั้งหมดนะครับ6บ้านเป็นพระเกอยู่2บ้านนะครับ นอกนั้นนะครับอีก4หลังนะครับ มีพระแท้อยู่แค่นี้นะครับ ครับมาดูกันนะครับว่า ได้พระรุ่นไหนมาบ้างนะครับ เป็นพระหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับมาดูองค์แรกนะครับ เป็นองค์นี้นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาจากซองนะครับ ผมซีลใส่ซองนะครับ องค์นี้นะครับ แปลกนะครับ เป็นนิยมนะครับ เป็นเนื้อนิยมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ได้เป็นเนื้อนิยมมานะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับทุกท่านนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ผิวไฟเนียมปิ้งครับ มีผิวไฟระยิบระยับนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ หนาติ๊กเลยนะครับ ตอนแรกนะครับผมบ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไม่ใช่นะครับ เนื้อนวะนะครับ ครับ หลวงพ่อนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อนานะครับ ทุกท่านจะไม่เคยรู้อาจทุกท่านจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่าหลวงพ่อนาอยู่วัดไหนนะครับ หลวงพ่อนาเนี่ยครับ ครับมาดูกันนะครับ ท่านนะครับเป็นพระครูนะครับ โพธิธรรมมหานุรักษ์นะครับ มหานุรักษ์นะครับเนี่ยครับผมอ่านข้างบนนี้นะครับ แต่ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ ครับ จะเป็น เนื้อลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ก็เป็นเกจิสาย ทางจังหวัดอื่นนะครับ ก็คมชัดดีนะครับ เป็นเหรียญ เสมานะครับ รูปหน้ารูปเขาเรียกว่า ครึ่งรูปนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ ครึ่งรูปครึ่งองค์ท่านนะครับ ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเนี่ย วัดโพนะครับ ท่านอยู่วัดนะครับออกวัดไผ่ ท่าโพใต้นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ 2,000 สร้างปี 2400 นะครับ 2543 นะครับ โทษทีนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กับตำหนิก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมส่องดูนะครับ ก็จะมีแค่เหรียญปิ้นนะครับ สังเกตนะปลายนี้นะครับ สังเกตแค่ปลายนี้นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นเกจิดังนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเกจิดังอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับนะครับ อยู่วัดนะครับ ท่านอยู่วัดนะครับ เหรียญนี้ออกวัดนะครับ ออกวัด วัดไผ่ท่าโพใต้นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ท่านฉลองนะครับลองเหรียญนี้นะครับฉลองนะครับ เจ้าคณะนะครับ เป็นแสดงว่าเหรียญนี้ท่าน ได้เลื่อนชั้นนะครับ เป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับ เหรียญนี้นะครับ ครับดูนะครับ ก็ได้มาอย่างนี้นะครับ อยู่ในซองนะครับ ปิ้งกิ้งนะครับ ตอนแรกว่าดูไปดูมาตอนแรกนะเอามานะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ สวยจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ หนาตึกเลยครับ นี่นะครับพระแท้ดูง่ายๆครับ จับปุ๊บดูปั๊บนะครับ ครับ ต่อมาครับองค์ที่สองนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ องค์นี้ผ่านไปนะครับ หลวงพ่อนานะครับ หลวงพ่อนา เพิ่งเคย ได้ยินชื่อนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ได้มานะครับ ได้มาพร้อมกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ได้มากับพร้อมกับเหรียญองค์นี้นะครับ ได้มานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์จิ๋วนะครับ นะครับ ดู คมชัดมากนะครับ ดูนะครับ หน้าตาก็คมชัดนะครับ ครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะว่ารุ่นนี้จะออกรุ่นหลวงออกวัดบางคลานหรือออกวัดที่ไหนนะครับ ดูครับจีวรนะครับ คมเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ ถ้าหากพิมพ์เล็กนะครับ ท่านสังเกตนะครับ ดูดีครับ คมกิ๊บไหมนะครับ คมกิ๊บมากนะครับ ข้างใต้ฐานก็จะตอกนะครับ ตอกทบนะครับ ย่อมาจากทหารบกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่เป็นทบนะครับ ข้างใต้จะตอกทบ ครับ อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ ออกวัดไหนนะครับ แต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ข้างหลังจะเขียนไว้หลวงพ่อเงินนะครับ ครับ องค์นี้นะครับ ได้มาพร้อมกันกับเหรียญนี้นะครับ ได้จะสายพิจิตรแล้วครับ ทางจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับ ได้สายจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับ ต่อมาเลยนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่ามีพระสมเด็จเนื้อนี้นะครับ แต่แตกนะครับ ผมได้มาแตกนะครับ ท่านแตกนะครับ แตกบินนะครับ เสียดายมากนะครับ แตกบินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษอีกเศษหนึ่งนะครับ เป็นเศษอีกเศษหนึ่งนะครับ ครับ เป็นเหรียญนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญนะครับพูดผิดนะครับ เนื้อนี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อผงนะครับ ไม่ใช่เนื้อผงนะครับ ท่านดูดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ สวยสดงดงามมากนะ แกะนะครับ อันนี้เขาว่านะครับ พูดกันว่านะครับ แกะด้วยมือนะครับ แกะด้วยมือนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จหินอ่อนนะครับ หินอ่อนนะครับ นี่นะครับ สมเด็จหินอ่อนนะครับ แล้วเอกลักษณ์ท่านนะครับ วงนี้นะครับ จะหลุดออกมาได้นะครับ เพราะว่านี่ครับ อันนี้ก็ยังสะเก็ดหลุดออกมานะครับ เป็นก้อนกลมๆนะเห็นไหมครับ เนี่ยทุกท่านนะครับ ดูดิครับ อันนี้ติดเข้าไปได้นะครับ คล้ายๆว่าหินอ่อนแปลกนะครับ หินอ่อนทำไมต้องเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ แปลกนะครับ อันนี้จะเป็นหินอ่อนนะครับ ดูดิ อันนี้จะเป็นวงนะครับ วง อันนี้ก็จะเป็นวงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นหินอ่อนแปลกนะครับ ดูพลิกมาด้านหน้านะครับ จะเป็นวงถึงนี่เลยครับ ดูดิครับ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะแตกนะครับ อันนี้เป็นหินอ่อน นี่หินอ่อนสีดำนะครับ แตกออกมานะครับ น่าจะตก แสดงว่า เจ้าของพระท่านทำตกนะครับ ผมก็ได้มาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลวงพ่อกุหลาบว่างั้นนะครับ เป็นหลวงพ่อกุหลาบนะครับ หลวงพ่อกุหลาบนะครับ ทางสระบุรีนะครับ ทางสระบุรีนะครับ หลวงพ่อกุหลาบสระบุรีนะครับ เจ้าของพระเขาบอกนะครับ ได้มาจากสระบุรีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า วัดชัยอารีรักษ์วัดชัยอารีรักษ์ วัดชัยอารีรักษ์นะครับ ก็ได้มานะครับ ก็จะมีกล่องด้วยนะครับ วัดชัยอารีรักษ์นะครับ หลวงพ่อกุหลาบนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ เจ้าของพระท่านบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้ แกบอกว่าแกทำตกแล้วครับ แกทำตกแล้วก็แตกนะครับ แตกนะครับ ก็เลย แกว่าแกจะไป แกว่าองค์นี้นะครับ แกว่าจะไปทิ้งนะครับ ผมว่าเอ้าตกใจมากนะว่าไปทิ้งนะครับ ตกใจมากเลยนะครับ แกว่าแตกนะครับ ผมก็เลยเก็บ ขอบูชาเช่ามานะครับ ขอบูชามานะครับ องค์นี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ แต่บินนิดนึงนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ พระผงอะไรทุกอย่างนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่ามีพุทธคุณนะครับ ส่วนมากก็พระผงก็ส่วนมากก็จะแตกอยู่ดีนะครับ เพราะว่าพระผงก็มีแตกมีลานนะครับ แต่พระเหรียญจะไม่มีแตกมีลานนะครับ พระเหรียญก็เก็บง่ายนะครับ แต่ต้องเก็บผิวพระให้ดีนะครับ ก็พระผงส่วนมากก็แตกเป็นธรรมดาครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ ครับ เก็บไว้นะครับ มีพุทธคุณแน่นอนนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ จุดไฮไลท์นะครับ ที่ผมบูชามานะครับ จุดไฮไลท์นะครับ นี่นะครับ ไฮไลท์เลย จะเป็นน้ำเต้านะครับ น้ำเต้านะครับ อันนี้เป็นได้มาอีกบ้านหนึ่งนะครับ ได้มาอีกบ้านหนึ่ง ครับได้มาอีกบ้านหนึ่งนะได้มาครบชุดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้ครบชุดเลย แต่เจ้าของพระเขาบอกว่านะครับองค์นี้นะครับ เป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าหลวงพ่อ บุญนะครับ หลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้นะครับ น้ำเต้าสององค์นี้นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับแกบอกว่าตรงที่เป็นห่วงรัดตรงนี้นะครับ จะเป็นห่วงทองคำนะครับ ห่วงทองคำคนสมัยก่อนนะครับเขาทำนะครับ เขาได้มาแล้วเขาก็ไปทำห่วงทองคำนะครับ รัดตรงปลายนี้นะครับแต่เขาบอกว่าเพื่อนท่านแกะนะครับท่านแกะไปขายนะครับ นี่นะครับรอยแตกหักเลยนะครับ รอยแตกหักเลยนะครับ ท่านบอกว่าท่านแกะไปขายนะครับ ทองขึ้นนะครับท่านตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นทองนะครับ ผมก็บอกว่าเอา ทำไมสีเหมือนทองจังนะครับผมก็เลยว่าน่าจะเป็นทองคำนะครับ แกก็เลยแกะนะครับก็แตกเลยนะครับแกะแตกนะครับ เสียดายมากนะครับผมไม่น่าพูดเลยนะครับ ผมไม่น่าพูดเลยว่าเป็นทองนะครับแกก็แกะไว้นะครับ แกก็แกะไว้ก็นี่นะครับเป็นเนื้อน้ำเป็นน้ำเต้านะครับ เขาเรียกว่าน้ำเต้านะครับฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ น้ำเต้าฝังตะกรุดนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มาสองสามเต้านะครับ ฝังตะกรุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่านะครับ ไม้มะยมนะครับไม้มะยมตายพายนะครับ ไม้มะยมตายพายนะครับวงนี้นะครับไม่มหานิยมนะครับ มหานิยมแน่นอนนะครับมะยมก็คือว่านิยมชมชอบนะครับ นิยมชมชอบทุกอย่างนะครับอันนี้เน้นค้าขายเน้นสายดูดซับแน่นอนครับ ดูดซับได้ดีนะครับ เน้นค้าขายนะครับ ก็ ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูคลิปผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผมผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับจากจังหวัดต่างๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ